สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารกีฬามาฝากกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ สื่อจีนเปิดภาพเฝิงคุณ ตำนานมือเซต เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2004 ภาพครอบครัวสุดอบอุ่น ยังคงเป็นนักวอลเลย์บอลที่แฟนชาวจีนให้ความสนใจสำหรับเฝิงคุณ มือเซตระดับตำนาน เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2004 และเหรียญทองแดงโอลิมปิก 2008 โดยหลังจากที่ทัพลูกยางจีนไม่สามารถหยิบเหรียญรางวัลในการแข่งขันโอลิมปิก 2024 มาครองได้ หลังต้องยุติเส้นทาง เพียงแค่รอบก่อนรองชนะเลิศ ทำให้ชื่อของเฟิงคุณกลับมาอยู่หน้าสื่ออีกครั้ง โดยที่ผ่านมาอดีตลูกยางสาววัย 45 ปี ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากกับตำนานการพาทีมชนะรวด 11 เกม ติดต่อกันในศึกเอเธน 2004 จนถึงขั้นมีคำกล่าวที่ว่า ใครก็ตามที่ชนะเฟิงคุณจะชนะโลก ล่าสุด สื่อจีนได้เผยเรื่องราวชีวิตของเธอหลังแต่งงานกับโค้ชออส เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร ผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เมื่อปี 2557 ก่อนที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยอย่างมีความสุข โดยได้เผยเรื่องราวในปัจจุบันของเธอ พร้อมเผยภาพครอบครัวสุดอบอุ่น หลังแต่งงานกับโค้ชชาวไทย และมีลูกชายที่น่ารักหนึ่งคน ชื่อน้องช้างช้าง นอกจากนี้แฟนลูกยางจีนยังหวังว่า อดีตลูกยางสาวจีนจะกลับมาบ้านเกิดได้บ่อยขึ้นหากมีเวลา เพราะเธอถือเป็นตำนานของทีมวอลเลย์บอลหญิงจีน ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้มีครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ กับลูกชายที่น่ารัก น้องช้างช้างค่ะ